สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ครูกศน.ตำบลประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ไตรมาส 1 2 ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปประวัตินายภานุวัฒน์ รัตนาตำแหน่งครูกศน.ตำบลม่วง 30 อายุ 40 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาสารสนเทศการจัดการจากมหาวิทยาลัยราชธานีตอนที่ 2 เอกสารประกอบการประเมินตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ไตรมาสที่ 1 2 มีการดำเนินการรายงานฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ครบถ้วนถูกต้องทุกโครงการทุกกิจกรรมตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ตำบลมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานโดยการสำรวจบริบทพื้นฐาน ข้อมูลความต้องการของคนในท้องถิ่นของตำบลม่วง 30 เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นยุทธศาสตร์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอม่วง 30 และนำมาปรับใช้กับแผนปฏิบัติการของ สกร.ตำบลม่วง 30 และสรุปผลการปฏิบัติรายงานในระบบ DMIS ครบถ้วนสำเร็จทันกำหนดตามแผนการดำเนินงานตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนมีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษานำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือมีการวิจัยชั้นเรียนการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ ในภาคเรียนที่ 2/2566 มีนักศึกษาลงทะเบียนทั้งหมดแยกออกเป็นระดับประถมจำนวน 13 คนเข้าสอบ 12 คนคิดเป็นร้อยละ 92.31 ระดับม.ต้นลงทะเบียนจำนวน 30 คนเข้าสอบ 28 คนคิดเป็นร้อยละ 93.33 และระดับม.ปลายลงทะเบียนจำนวน 17 คนเข้าสอบ 15 คนคิดเป็นร้อยละ 88.24 รวมทั้ง 3 ระดับลงทะเบียน 60 คนเข้าสอบ 55 คนคิดเป็นร้อยละ 91.67 และมีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2/2567 2566 จำนวน 12 คนแยกออกเป็นระดับม.ต้น 8 คนเข้าสอบ 8 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ม.ปลาย 4 คนเข้าสอบ 4 คนคิดเป็นร้อยละ 100 รวม 12 คนเข้าสอบ 12 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐานผู้จบการศึกษาพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2/2566 มีนักศึกษาลงทะเบียนในรหัสดังกล่าวจำนวนทั้งหมด 15 คนจบ 13 คนคิดเป็นร้อยละ 86.67 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ 2/2566 มีนักศึกษาลงทะเบียนทั้ง 3 ระดับจำนวน 171 รายวิชาเข้าสอบ 156 รายวิชาคิดเป็นร้อยละ 91.23 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ไตรมาส 1 2 สกร.ตำบลม่วง 32 ได้รับให้ดำเนินการจัดกลุ่มสนใจจำนวน 3 กลุ่มดังนี้กลุ่มสนใจการทำเหรียญโปรยทานจำนวน 2 กลุ่มและกลุ่มสนใจการทำขนมทองพับทองม้วนจำนวน 1 กลุ่มบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการจัดการศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชนและการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผู้เรียนที่จบการศึกษานำความรู้ที่ได้นำไปลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพและนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยสกร.ตำบลม่วง 30 มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมวาดภาพระบายสีบันทึกการอ่านห้องสมุดส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชนและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านชาวตลาดตะกร้า QR Code ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายสกร.ตำบลม่วง 30 มีแหล่งเรียนรู้ 2 แห่งดังนี้ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงม่วง 30 ออร์แกนิก ฟาร์มหมู่ 12 บ้านม่วง 30 แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านสวนสาธารณะดอนปู่ตาบ้านม่วง 30 หมู่ 10 และมีบ้านหนังสือชุมชนอยู่ที่บ้านหนองขอนหมู่ 4 มีการนำนักศึกษาเข้าใช้แหล่งเรียนรู้และบ้านหนังสือชุมชนอยู่เป็นประจำตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนมีการประสานงานร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอ วัดเทศบาลอบต.ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลม่วง30ครบถ้วนทุกโครงการทุกกิจกรรมตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนในภาคเรียนที่ 2/2566 ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอม่วง30ครบถ้วนถูกต้องตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทุกโครงการทุกกิจกรรมตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานการทำเหรียญโปรยทาน สกร.ตำบลม่วง 32 มีการดำเนินการกลุ่มอาชีพการทำเหรียญโปรยทานผู้เรียนในกลุ่มสามารถเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายต่อยอดอาชีพและนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในภาคเรียนที่ 2/2566 ได้ปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานการศึกษาขั้นพื้นฐานงานการศึกษาต่อเนื่องงานภาคีเครือข่ายและงานการศึกษาตามอัธยาศัยครบถ้วนถูกต้องตรงตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ทุกโครงการทุกกิจกรรมข้าพเจ้านายภานุวัฒน์ รัตนาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังขอขอบพระคุณครับ